เดี๋ยวก่อนกูจะได้ Ctrl C นะ รอก่อนแป๊บนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียว ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิการศึกษาประจำปี
เอ้ยเว็บนี้แหละ
ตรวจสอบไงวะ
ที่มันดูกันอะ
เฮียจะเข้าได้แล้วเยอะไม่รอแล้ว
รอก่อนรอก่อน ขยายหน้าจอ
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
error เลย error เลย
โอ้มีการขยายหน้าจอด้วยเวย
มันยังไม่ได้เออนั่นดิ
เอาใหม่
เอ้ยจะพึ่งดิ รอก่อน
มันโหลดใหม่ไง
นี่ไงมันเริ่มลงมาทีละนิดแล้วเนี่ย
เออต้องรอแบบนึงเดี๋ยวต้อง
สนับสนุนโดยเห็นไหม
เออนี่ไงนี่ไง
นี่ไงเขาสนับสนุนมึงอ่ะเอ้ยมึงมันต้องติดแล้วอย่างเงี้ย
Ctrl V ถูกไหม
เออ
ค้นหานะก่อนนะ
เออ เอ้ยแม่โบราณคดีศิลปากร เดี๋ยวนะติดแล้วเว้ย เนื้อหายเครียดอ่ะเฮีย
เดี๋ยวแคปหน้าจอให้เดี๋ยวแคปหน้าจอให้แป๊บนึงนะเออเพื่อน
เออเอ้ยไปไหนอะเปิด
เอกภาษาไทยครับเจอกันครับ
เฮ้ยมันหายไปแล้ว
นี่ไง
เจอกันครับโบราณคดีเอกภาษาไทยครับ
เฮ้ยทำไมโฟกัสไม่ติดวะไอ้เหี้ยแม่ง
เบาๆ
พลังแรงเกินโฟกัสไม่ติด
กูลืมว่ามันแคปหน้าจอไงเดี๋ยวกูหา
เอกภาษาไทยครับเอกภาษาไทย
รู้สึกไงบ้างครับรู้สึกไงบ้าง
โคตรดีใจครับตอนนี้ติดเอกไทยครับ
เป็นไงครับ อ๋อชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อวันครับ
เด็ดป่ะครับเด็ดป่ะครับ
โคตรเลย
วัด
เด็ดยังไงครับ
มึงลืมมึงบอกกูว่าอะไรมึงบอกกูว่าอะไร
น้องเต่าครับไปของเงินน้องเต่า
ไม่ใช่ น้องสาวอะไร
อ๋อซื้อบุหรี่อีกโอ้ วิ่งไปสิงห์บุรีอีกโอ้ จัดหนักเลย
เป็นไงครับเหนื่อยมาปีนึงครับรู้สึกไงครับ
จะเลย
สุดๆโอ้โหปลดปล่อย
โอ้ชักว่าวะครับ
โทรไปบอกแม่
ไม่
โทรไปบอกแม่
ไอ้โทรไปบอกแม่ก่อน
เออโทรไปบอกแม่เลยโทรไปบอก
เออบอกแม่ก่อน
กูขอแคปหน้าจอจับภาพหน้าจอ
ไอ้บอก